สวัสดีครับ Pitt Dad Style ครับผม เดี๋ยวนี้จะมาปลูกผักบุ้งงอกกันครับ ผักบุ้งงอกคืออะไร ผักบุ้งงอกคือต้นอ่อนของผักบุ้งอะครับ พอดีแฟนผมไปหาข้อมูลมา แล้วเขาก็อยากทานผักบุ้งงอก เพราะว่าเอามาทำสลัดก็ได้ เอามาผัดน้ำมันหอยเหมือนกับผักบุ้งปกติก็ได้ แต่สารอาหารเขาให้มากกว่า คุณค่าเขาให้มากกว่า เพราะว่าพวกต้นงอก ทานตะวันงอก หรือผักบุ้งงอก หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ มันเหมือนกับว่ามันมีพลังชีวิตของเมล็ดที่กำลังโตขึ้นมาด้วย ทำให้เราได้รับสารอาหารที่มากกว่าเป็นพิเศษด้วย สารอาหารที่เราสะสมไว้ในเมล็ด มันถูกเอามาใช้ให้เกิดการเจริญเติบโตขึ้นมา ซึ่งเราได้รับสารอาหารนั้นเต็มๆเข้าไป เพราะนั้นเนี่ยคนก็เลยนิยมพวกผักบุ้งงอก ดอกทานตะวันงอก หรือว่าอะไรเงี้ย แล้วมันทานกับพวกสลัดก็อร่อย มันจะแบบกลิ่นก็ไม่ฉุนแบบมันกรอบๆด้วย ก็ดีนะครับ แล้วก็ราคาขายในท้องตลาดเนี่ย ขีดนึงเขาขายประมาณ ยี่สิบห้า บาทถึง สามสิบ บาทต่อขีด หรือกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ผมก็ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราซื้อ สมมติว่าเนี่ยผมลองซื้อเมล็ดผักบุ้งมาจากใน Shopee นะครับ หนึ่งกิโลกรัม ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ฟรีค่าส่ง ผมลองดูว่าเราปลูกแล้วเนี่ยมันจะได้ปริมาณเท่าไหร่ ที่ต่างว่าเกิดขีดหนึ่งเราจะปลูกได้ถึงกิโลไหม หรือว่าปลูกได้กี่ขีดที่เป็นต้นอ่อนผักบุ้งอะนะ ที่เป็นผักบุ้งงอกนะ มันก็คุ้มค่ากว่าที่เราจะไปซื้อผักบุ้งขีดละ ยี่สิบห้า บาทถึง สามสิบ บาท แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้สารพิษหรือเปล่าด้วย และนี่ปลูกง่ายมากๆ เดี๋ยวมาลองปลูกกันครับ เดี๋ยวเราลองปลูกสัก ห้าสิบ กรัมนะครับ ต้นทุนก็ประมาณก็คือ หก บาท โอ้โห ห้าสิบกรัมครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะปลูกมาได้กี่ขีดครับ จากนั้นเราก็เอาเมล็ดที่เราตวงได้ ห้าสิบ กรัมนี้นะครับ เอามาใส่กระป๋องแช่น้ำไว้หนึ่งคืนครับ จริงๆก่อนแช่เนี่ย เราควรจะต้องล้างเขานะครับ สักสองน้ำ เพื่อให้สารที่เขาเคลือบนะครับ พวกสารกันเชื้อราหรือสารกันโต มันหลุดออกไปนะครับ สารกันโตก็คือพวกเขากลัวว่าเขาขายเมล็ดแล้วมันงอกในถุงอย่างเงี้ยฮะ เขาจะขาดทุนนะครับ เราก็ล้างจนกว่าสีนี้จะหายไปสักสองน้ำแล้วกันครับ น้ำที่สองก็ใสขึ้น แล้วเราสังเกตดูครับ อันนี้ไม่มีเม็ดที่ลอยอยู่ข้างบนก็แปลว่าทุกเม็ดที่เราใส่มาเนี่ยมันค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้ สองน้ำน้ำก็ใสแล้ว เราก็เทน้ำทิ้งทิ้งก่อน ถือว่า ยี่ห้อนี้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ค่อยมีเม็ดแตก แล้วก็ไม่มีเม็ดลอย เราต้องเติมน้ำเผื่อไว้หน่อย เพราะว่าพอเขาโดนน้ำแช่น้ำเสร็จเขาจะบวมขึ้นมาใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราเจอเม็ดแตกหรือว่าเราเจอเม็ดลอยเราก็เอาออกนะฮะ เม็ดแตกที่เอาออกเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นตัวพาหะนำเชื้อรามาให้ แค่นี้ครับ เราก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนครับ เดี๋ยวเรามาปลูกกัน นี่ก็แช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ เมล็ดของผักบุ้ง บางอันเริ่มมีรากงอกแล้วด้วยเห็นไหม แช่แค่คืนเดียวเอง เดี๋ยวเรามาปลูกกันครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการปลูกนะครับ ผักบุ้งงอกก็จะมีเมล็ดผักบุ้งที่แช่น้ำทิ้งเอาไว้แล้วนะครับหนึ่งคืน อันนี้เราใช้แค่ห้าสิบกรัมนะครับ ราคาประมาณหกบาท แล้วก็มีกระถางที่ใช้ปลูกนะครับ จะเจาะรูก็ได้ไม่เจาะรูก็ได้นะครับเราใช้ปลูกได้ วันนี้เราจะใช้ดินในการปลูกแล้วก็ดินกระถางธรรมดานี่แหละนะครับ ผมผสมมูลไส้เดือนลงไปด้วยเพื่อเป็นอาหาร เพราะว่ามันเป็นดินกระถางของต้นไม้เก่านะครับ สารอาหารอาจจะหมดไปแล้ว ทีนี้เราต้องใช้สองอัน เพื่อที่ว่าเวลาเราปลูกผักบุ้งงอกครับเวลาเราปลูกเสร็จปุ๊บ เราจะอีกอันนึงเนี่ยวางทับเอาไว้ วางทับเอาไว้ทำไม เพราะว่าถ้าเกิดพอเมล็ดมันนะครับ มันงอกรากใช่ไหม เราจะไม่รู้ทิศทางของรากมันว่ามาทางไหน มันจะอาจจะปักลงดิน หรืออาจจะขึ้นฟ้า แต่ถ้าเกิดเรามีชิ้นบนที่กดทับไว้อยู่เนี่ย หมุดรากมันก็จะขึ้นไปข้างบนเสร็จปุ๊บ มันก็จะงอลงมา แล้วก็ฝังลงไปในดิน แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยต้อง เอามาทับแบบนี้ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะปลูกสองกระถาง เราต้องหาวัสดุอีกอันหนึ่งมาทับข้างบนอีกอันหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาปลูกกันแล้วกัน โอเค เราก็ใส่ดินลงไปเลยครับ นี่เป็นดินเก่าในกระถางนะฮะ แล้วเราเติม แค่มูลไส้เดือนเพิ่มเข้าไป ให้มีสารอาหารไง ครับ พอเราได้ดินปลูกเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาเมล็ดที่เราแช่น้ำเนี่ยครับ เอามาโรยนะครับ พยายามโรยให้เขากระจายกระจายนะฮะ ไม่กระจายเดี๋ยวเราค่อยมาเกลี่ยเอาก็ได้ครับ เราก็พยายาม เขี่ยให้กระจายกระจายนะครับ จากที่สังเกตนะครับดู บางเม็ดอะมันบวมนะครับ บางเม็ดไม่บวม ผมว่ามันมีผลต่อการงอกแน่นอนนะฮะว่าเม็ดที่บวมอาจจะงอกได้ดีกว่านะครับ จากที่แช่นะครับ ผมสังเกตนะครับ ก็เห็นว่าบางเม็ดเนี่ยมันบวมแล้ว ส่วนบางเม็ดมันไม่บวมนะฮะ ผมว่ามันมีผลต่อการเจริญเติบโตแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราว่าเราจะกรองด้วยการร่อนเอาเม็ดที่ไม่บวมแยกออกมาก่อนดีกว่า เราจะเพาะเฉพาะเม็ดที่บวม แต่ครั้งนี้ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการทดลองเอาแล้วกันนะครับ จากนั้นผมก็จะเอามูลไส้เดือนโรยด้านบนนะครับ บางๆ จะใช้ดินร่อนก็ได้นะฮะ แต่ว่าที่บ้านมีมูลไส้เดือนเยอะก็จะใช้มูลไส้เดือนนะครับเป็นหลัก ทำทุกอย่างใช้มูลไส้เดือนหมดเลย เพราะมูลไส้เดือนฟรีฮะ แล้วดีด้วย ว่ามีตัวไส้เดือนเอาออก โอเค อีกอันหนึ่ง เอามูลไส้เดือนกบข้างบนเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็รดน้ำครับ เอาให้ชุ่มๆเลยครับ งั้นผมจะเอาเขาไปใส่ในภาชนะที่เราสามารถคลุมให้ทุบทึบแสงได้นะครับ อะไรก็ได้ถุงดำก็ได้กะละมังก็ได้ อันนี้เรามีอยู่ที่บ้านเราก็ใช้อันนี้นะฮะ เราก็ใช้นี้ก่อน เราก็จะเอา กระถางที่หนึ่งวางไว้ใช่ไหมฮะ จากนั้นเราก็วางถาดที่สองลงไป อย่างที่บอกครับ ถาดที่สองนี่เอาไว้ว่าถ้าเกิดรากเขางอกมา พอเขาดัน วัสดุที่กดทับเนี่ย รากมันจะงุ้มกลับลงมาปักในดินได้ นั้นถาดที่สามเราก็จะวางของลงไปอีกอันนึง เราก็หาวัสดุที่น้ำหนักเนี่ยทับลงไปด้านบน จากนั้น เราก็ปิดเขาไม่ให้โดนแสงนะครับ ทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันได้ แล้วเรามาดูเขาทุกวันครับ อัปเดตวันที่หนึ่งการปลูกผักบุ้งงอกครับ เราก็จะเห็นว่า เราก็จะเห็นว่าเริ่มมีรากนิดๆแล้วนะครับ เริ่มมีรากมานิดๆแล้ว แล้วก็กดไว้เพื่อจะให้รากมันฝังลงไปในดิน แล้วดูฐานล่างกัน เราก็มารดน้ำเพิ่มนะฮะ นิดหน่อย หาอะไรทับไปเหมือนเดิม นี้ วันที่สองนะครับ โอ้ โอ้ เริ่มงอกขึ้นมาแล้วครับ ดูอีกถาดนึง อ่า เรามารดน้ำต่อ วันที่สามครับ โอ้ ดันออกมาทะลุด้านข้าง ด้านข้างถูกดันออกมาแล้วเหมือนกัน ฮึบ โอ้ เราก็รดน้ำต่อเหมือนเดิม หลังจากวันนี้เราจะไม่เอาอะไรทับและเราจะครอบอย่างเดียว อันนี้วันที่ห้านะครับ ต้นผักบุ้งงอก ฟึบ โอ้ นี่ต้นผักบุ้งงอกเป็นเวลาห้าวันนะครับ เราเอา ครอบไว้ไม่ให้โดนแสงเพื่อให้ละเพื่อให้ต้นเขาตั้งตรงขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็ครบเวลาห้าวันละ เดี๋ยวหลังจากวันนี้เราจะไม่คุมและปล่อยให้เขา ได้เป็นใบที่สีเขียวละ แล้วเดี๋ยวเราลดพยายามรดน้ำให้ ตัวเม็ดมันน่ะ นิ่มแล้วก็ค่อยๆหลุดไปด้วย นี่ผักบุ้งงอกวันที่หกครับ นี่ก็ครบวันที่เจ็ด ที่เราปลูกผักบุ้งงอกกันนะครับ ก็ต้นมันล้มๆไม่ค่อยสวยงาม คิดว่าเพราะว่า เราปลูกไม่ถี่นะครับ เราปลูกห่างเกินไป เดี๋ยวข้างหน้าก็แก้ตัวเอาแล้วกันนะฮะ ครบเจ็ดวันเราก็สามารถตัดเพื่อไปทานได้แล้วครับ หรือว่า ไปจำหน่ายก็แล้วแต่ เดี๋ยวเรามาชั่งกิโลดูกันว่า เนี่ยเขาหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักดูกันนะครับว่าที่เราปลูกผักบุ้ง ขนาด ห้าสิบ กรัมเนี่ยมันได้น้ำหนักเท่าไหร่ โดยที่เราดูแลแค่รดน้ำอย่างเดียวนะฮะตอนเช้าด้วย ศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับตอนนี้ โอเคเราก็เอา ผักบุ้งงอกที่เราปลูกนะครับเอามาวางชั่งน้ำหนักดู ปึ๊บ ได้ สองเจ็ดหกจุดสอง ก็ได้เกือบเกือบสามขีดครับ สวัสดีครับ เราก็เก็บผักบุ้งงอกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราปลูก ห้าสิบ กรัมนะฮะ ถ้าเกิดคิดเป็นต้นทุนก็ หนึ่งกิโลกรัม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ห้าสิบ กรัมก็ตกแค่ หก บาทเท่านั้นเอง เราปลูกผักบุ้งได้เกือบเกือบสามขีดคือ ยี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ หก กรัมประมาณโดยประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบหก กรัมโดยประมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาขายกันในตลาดขีดละประมาณ ยี่สิ สิบห้าถึงสามสิบ บาท แต่ว่าเราได้ สาม ขีด ที่ต่างก็ สามสิบ แล้วกันนะครับ จะได้คูณง่ายๆก็ เก้าสิบ บาท แต่ต้นทุนเราทำแค่ หก บาทเท่านั้นเอง เก้าสิบ บาทกับ หก บาท เราแค่รดน้ำทุกวันแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ ดินเราก็เอาไปใช้ใหม่ได้ และอันเนี้ยที่สำคัญคือปลอดสารพิษ และมีสารอาหารสูงมากๆนะครับ เลี้ยงก็เลี้ยงง่ายแค่รดน้ำจบเลย เดี๋ยวครั้งหน้าจะลองมาปลูกแบบไม่ใช้ดินดู ก็จะยิ่งไม่มีต้นทุนใหญ่เพราะผ้าเราไปซักแล้วก็ใช้ได้ใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ